รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราว วาไรตี้
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนการพัฒนาด้านภาคการเกษตร โดยดำเนินงานภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ BCG Model ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้การทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่สร้างรายได้สูง จากการผลิตสินค้าทางการเกษตรที่มีอัตลักษณ์และความหลากหลาย รวมถึงยังกำหนดราคาขายได้ตามคุณภาพของผลผลิต โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
BCG Model เป็นระบบการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม ที่มุ่งเน้นการพัฒนาหลัก 3 เศรษฐกิจไปพร้อมกัน ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เป็นการนำความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มายกระดับฟาร์มให้ได้มาตรฐาน ตามหลักการปศุสัตว์อินทรีย์ และนำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่สินค้าเกษตรกรรม เชื่อมโยงกับหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่า และได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งทั้งสองเศรษฐกิจนี้จะอยู่ภายใต้หลักเศรษฐกิจสีเขียว ที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหามลพิษเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
สำหรับ BCG Model เนี่ยมันก็คือวาระแห่งชาติของประเทศไทย กรมปศุสัตว์เนี่ยได้นำรูปแบบการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบ BCG Model เนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนด้านปศุสัตว์ วัตถุประสงค์ของการนำโมเดลนี้มาใช้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ตามหลักอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางด้านปศุสัตว์ก็คือลดต้นทุนนะครับเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพ อย่างที่2เนี่ยก็คือสร้างมาตรฐานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมั่นใจในการทำตลาดนะครับ อย่างที่3เนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่าสินค้าปศุสัตว์ให้มีมูลค่าสูงขึ้นเป็นระดับพรีเมียม ขั้นตอนการดำเนินงานเนี่ยเราจะเริ่มจากข้อมูลทางด้านการตลาด อันที่ 2 ก็คือข้อมูลทางด้านพื้นฐานทางด้านบริษัทที่มีนะครับ แล้วก็มาทำแผนงานว่าเราจะมุ่งไปสู่สินค้าพรีเมียม โดยใช้แนวทาง BCG Model ได้อย่างไรบ้าง แล้วมีหน่วยงานใดที่เกี่ยวข้อง แล้วก็จะทำแผนการขับเคลื่อนร่วมกัน เป้าหมายที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยก็คือเกษตรกรมีรายได้สูงขึ้น แล้วก็สินค้าบริษัทของไทยเนี่ยเป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับ นอกจากขายในประเทศแล้วเนี่ยอนาคตจะส่งไปต่างประเทศ แล้วก็การดำเนินงานด้านบริษัทเนี่ยต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค และก็ได้สินค้าพรีเมียมที่ทำให้มูลค่าสูงขึ้น
แนวทางการขับเคลื่อนภาคการเกษตรด้วย BCG Model มีเป้าหมายหลักคือการปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรของประเทศไทยให้เข้าสู่หลักการ 3 สูง นั่นคือ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และสร้างรายได้สูง มีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม มาผสมผสานกับภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นที่การยกระดับผลผลิตทางการเกษตร เพื่อนำไปสู่การมีมาตรฐาน เพื่อให้การทำอาชีพเกษตรกร เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ และช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น
คือผมได้นำหลักการ BCG Model มาปรับปรุงพัฒนาในฟาร์มปศุสัตว์ของผมครับเพื่อเพิ่มมูลค่า คือได้นำของเสียจากการที่ผมเลี้ยงนะครับมาใส่แปลงหญ้าครับนอกจากนี้ได้นำมูลวัวมาตากขายครับนอกจากนั้นได้นำน้ำเสียจากฟาร์มหมูครับนำมาลดแปลงหญ้าครับเพื่อจะได้นำหญ้านะครับมาเลี้ยงวัวภายในฟาร์ม ส่วนหญ้าที่เหลือจากวัวในฟาร์มกินนะครับก็ใช้ขายเพื่อเป็นท่อนฟางให้กับเกษตรกรภายในจังหวัดอีกครับหลังจากได้นำหลักการ BCG Model มาใช้ภายในฟาร์มผมก็ทำให้ผมมีรายได้หลากหลายขึ้นครับและความเป็นอยู่ของครอบครัวผมดีขึ้นครับ
การนำหลัก BCG Model มาใช้ปฏิบัติจริงในฟาร์มของเกษตรกร โดยการทำปศุสัตว์อินทรีย์นั้นทำให้เกษตรกรได้ใช้สารจากธรรมชาติ เพื่อให้ผู้บริโภคได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย ปราศจากสารพิษตกค้างที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ทั้งนี้การพัฒนาโมเดลเศรษฐกิจแบบ BCG Model ยังถือเป็นนกลไกที่มีศักยภาพสูง ในขณะเดียวกันยังเป็นการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและวัฒนธรรม มาต่อยอดจุดแข็งของประเทศไทย เพื่อให้เศรษฐกิจ BCG Model เติบโตและแข่งขันในระดับโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จากการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนประเทศไทย ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG Model โดยนำผลผลิตทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์มาปรับเปลี่ยนระบบการผลิตและการบริโภค ที่นำไปสู่กระบวนการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ทั้งหมดนี้จะสร้างความสมดุลให้กับเศรษฐกิจ สามารถเติบโตไปควบคู่กับสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน